สวัสดีครับ พบกับมึงกูมีไรจะเล่าPodcastเหมือนเดิมนะครับ ก็คือพบกับบอมคนเดิมเลย วันนี้มาคนเดียวนะ ไม่ได้พาใครมาพูดเป็นเพื่อน คราวนี้บอมก็อยู่ไต้หวันมาได้พักใหญ่ๆแล้วนะครับ ก็เลยจะมาแชร์กันหน่อย เพราะเชื่อว่าตอนนี้ช่วงนี้ปัจจุบันเนี่ยประเทศไทยเนี่ยมีหลายคนมากคนไทยหลายคนที่อยากจะมาทำงานไต้หวันถูกไหมเพราะว่าการทำงานไต้หวันเนี่ยเขาบอกว่าเออได้เงินดีได้เงินอะไรเดี๋ยวว่าจะมาดูว่าวันนี้ดีจริงหรือเปล่า เราจะมาแจกแจงรายละเอียดให้ฟังเลย เพราะฉะนั้นวันนี้หัวข้อในการจะพูดเรื่อง Podcast วันนี้นะครับก็คือ เก้า เรื่องที่ทุกคนต้องรู้ถ้าเกิดว่าอยากมาเป็นแรงงานไต้หวัน ก็จะได้รู้กันไง อันนี้ความจริงล้วนๆเลยนะ ไม่ได้ใส่สีตีไข่เลยนะ เพราะว่าเราเองก็เป็นแรงงานคนหนึ่งในไต้หวันที่อยู่ตรงนี้นะ แค่อยู่ในคนละบริบทกับแรงงานธรรมดา เพราะว่าเราเป็นล่ามไง เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะมาพูดเกี่ยวกับด้านแรงงานเป็นหลักเนาะ เพราะว่างานที่เราทำวันนี้จะเป็นงานโรงงาน ซึ่งการทำงานโรงงานเนี่ยจะดีกว่าทำงานฟาร์มอย่างไร หรือว่างานจริงๆมันก็มีงานหลายประเภทแหละ แต่วันนี้เราจะพูดเรื่องงานโรงงาน เพราะว่าเราค่อนข้างจะมีความรู้เกี่ยวกับงานโรงงานมากที่สุดนะคะ เริ่มกันด้วยข้อแรกนะครับ ก็คือเรื่องเงินเดือนเลยทุกคนอยากรู้เหลือเกินว่าเงินเดือนการมาทำงานไต้หวันเนี่ยมันดีจริงหรือเปล่า อ่ะ คือข้อดีกว่าการทำงานโรงงานเนี่ยมันจะดีกว่าทำงานฟาร์มอย่างนี้ คืองานโรงงานเนี่ยจะเป็นการจ่ายตามที่เราทำ อย่างเช่นว่าเราทำงานเราสแกนบัตร อืมเขาก็จะคิดตามเป็นชั่วโมงว่าเราทำงานไปได้เท่าไหร่ อ่าเขาจะคิดตามเป็นชั่วโมงแล้วเขาจะให้เงินเราตามนั้น แต่ถ้าเกิดเป็นงานฟาร์มนะ งานฟาร์มส่วนใหญ่จะเป็นการที่แบบว่าเหมาจ่าย อย่างเช่นว่าโอเค เราให้คุณเดือนละ สามหมื่นห้าพัน นั่นหมายความว่าคุณจะต้องทำกี่วันก็ได้ในเดือนละเนี้ยก็แล้วแต่นายจ้างเขาจะจัดมา สมมุติคุณทำเสาร์อาทิตย์ก็ไม่ได้หยุดอะไรแบบนี้หยุดอาทิตย์ละหนึ่งวันก็ สามหมื่นห้าพัน เพราะว่าเป็นแบบเหมาจ่าย คุณเข้าใจ feel ไหม เพราะฉะนั้นการทำงานโรงงานจะดีกว่าตรงนี้ คราวนี้เรามาพูดถึงเรื่องงานโรงงานนะ เงินเดือนของเดือนเนี่ยก็คือแล้วแต่ว่าเราจะทำอย่างไร แต่ว่าเงินเดือนขั้นต่ำที่ทางกรมแรงงานหรือทางกฎหมายไต้หวันได้ออกมาเนี่ยก็คือปีนี้ สองพันยี่สิบห้า ทางกฎหมายแรงงานหรือทางกรมแรงงานของไต้หวันเนี่ยได้ออกมาว่าแรงงานขั้นต่ำเนี่ยเงินเดือนขั้นต่ำของแรงงานเนี่ยควรจะเป็น สองหมื่นแปดพันห้าร้อยเก้าสิบ เหรียญไต้หวันนะ ซึ่งก็ตกต่อวันเนี่ยหาร สามสิบ เข้าไปก็จะเป็น เก้าร้อยห้าสิบสาม บาท เอ้ย เก้าร้อยห้าสิบสาม เหรียญต่อวัน ซึ่งก็ตกแล้วเนี่ยก็คือได้วันหนึ่งก็คือเกือบพันเลยนะ ส่วนบางโรงงานก็คือจะมี โอ ที เพราะว่าบางโรงงานก็มี โอ ที ให้ แต่บางโรงงานก็คือไม่มี โอ ที ซึ่งถ้าเกิดว่ามี โอ ที เนี่ยก็คือดีไปนะ คนงานของเราก็จะได้ทำแบบทุกอย่างแบบได้เบิกบาน คราวนี้มาพูดถึงเรื่อง โอ ที กันบ้าง บางโรงงานก็คือ โอ ที เยอะนะก็คือขั้นต่ำเนี่ยตามกฎหมายของแรงงานเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยวันธรรมดาวันจันทร์ถึงศุกร์ไม่ควรทำเกิน สาม ชั่วโมงนะ ซึ่งในชั่วโมงแรกเนี่ย โอ ที ก็จะได้เพิ่มขึ้นก็คือเป็นชั่วโมงแรกจะเป็นชั่วโมงละ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า เหรียญไต้หวัน ซึ่งว่าด้วยการทำ โอ ที ของไต้หวัน ซึ่งบางโรงงานก็คือมี โอ ที เยอะ โอ ที น้อยก็คือต่างกันออกไป แต่ส่วนใหญ่เนี่ยทางกฎกำหนดว่าไม่ควรทำเกิน สาม ชั่วโมงต่อวันวงเล็บวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะ ไม่ควรทำเกิน สาม ชั่วโมงต่อวัน ซึ่ง สอง ชั่วโมงแรกเนี่ยเราจะได้ชั่วโมงละ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท ส่วนชั่วโมงที่สามเป็นต้นไป จะเป็นชั่วโมงละ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญไต้หวัน แล้วคราวนี้กรณีวันหยุดเสาร์อาทิตย์ล่ะ ถ้าสมมติเขาเรียกทำงานจะเป็นอย่างไร นั่นหมายความว่า สอง ชั่วโมงแรกเราจะได้ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า เหรียญไต้หวัน ส่วนชั่วโมงที่ สาม ถึงชั่วโมงที่ แปด ก็จะได้เป็นชั่วโมงละ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญไต้หวัน เพราะตามกฎหมายแรงงานคือวันเสาร์อาทิตย์ไม่ควรทำเกิน แปด ชั่วโมง นี่คือกฎหมาย แต่ก็แล้วแต่โรงงานว่าเขาจะตัดงานให้เราเป็นยังไงเนาะ ก็แล้วแต่โรงงานเหมือนกัน ขอให้ให้เงินให้ตรงคนไทยคงไม่น่าจะมีปัญหา ถูกต้องไหมคะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นงานฟาร์มเราจะไม่มีกฎอะไรแบบนี้เลย สมมุติได้เดือนละ สามหมื่นห้าพัน ทำแค่ไหน ทำยังไง ก็ต้องทำตามเขาทั้งหมด อันนี้ก็คือข้อดีข้อเสียของงานฟาร์มและก็งานโรงงานนะ คืองานโรงงานอ่ะ เราค่อนข้างจะรู้ทุกเรื่องไง เพราะว่าเราทำงานโรงงาน แต่ว่าถ้างานฟาร์มเนี่ย อันนี้ก็คืออาจจะต้องให้ผู้รู้จริงๆมาเล่า เพราะว่าเราไม่อยากจะมั่วไง ต่อมาเรื่องที่สองนะ ก็คือเรื่องหน้างานบางคนสงสัยหน้างานหน้างานอะไร ก็ว่าถึงโรงงานของบอมเองเนี่ยก็คือจะเป็นโรงงานผลิตรถมอไซค์เนาะ แล้วก็ผลิตรถยนต์ก็คือเป็นการประกอบตั้งแต่ศูนย์ถึงร้อยเลยอะไรประมาณนี้ก็คือตั้งแต่หนึ่งถึงสิบอ่ะก็คือตั้งแต่แบบว่าเริ่มหล่อโครงขึ้นมาแล้วก็เชื่อมอะไรต่างๆจนกลายเป็นรถเป็นคันส่งออกเลยแบบนี้ ซึ่งพนักงานของเราก็คือจะถูกแยกไปเป็นแผนกไปแผนกทำสี แผนกยกโครง แผนกเชื่อมแผนกประกอบ แผนกอะไรแบบนี้ เชื่อมเครื่องยนต์ แผนกหลอม แผนกอะไรแบบนี้ ก็คือก็คือจะแล้วแต่แผนก ก็คือมีประมาณแบบ ยี่สิบสามสิบ แผนกอะซึ่งทุกแผนกก็คือจะมีหัวหน้า จะมีจะมีเสมียนแผนก ก็คือจะแล้วแต่ว่างานของเราจะเป็นในรูปแบบไหน และที่สำคัญคืองานที่มาตรงนี้เราทุกคนไม่สามารถเลือกได้ต้องเข้าใจ โรงงานจัดการให้ยังไง โรงงานจัดการแบบว่าจะย้ายเราไปแผนกไหน อันนี้ต้องเอาตามโรงงานทั้งสิ้น เราไม่มีสิทธิ์ออกความคิดเห็น เพราะว่าเราเลือกที่จะมาทำงานโรงงานเขาแล้ว ต้องเข้าใจว่าหน้างานเป็นอย่างไร หนักไม่หนักว่ายังไง ทะเลาะกับหัวหน้า ทะเลาะกับเพื่อนร่วมงานยังไง เราก็ต้องทนตรงนั้น เปลี่ยนแผนกไม่ได้ เพราะฉะนั้นหน้างานจะหนักหรือไม่หนักก็อยู่ที่ดวงของแต่ละคนแล้ว บางคนบอกอุ้ยทำไมงานหนักจังไม่ชอบเลยต้องทน เพราะว่าเราเลือกที่จะมาตรงนี้เองเนาะ เราไม่สามารถจะมาอยู่ที่สบายได้ เรามาต่างบ้านต่างเมืองเพื่อมาทำงานอ่ะ เรากะว่าจะสบายกว่าไทยงี้หรอ ก็คงไม่ใช่ เหมือนกันเขาจ้างเรามา เขาก็อยากจะให้เรามาทำงานในที่ที่แบบว่าเขาไม่อยากทำถูกไหม เพราะฉะนั้นงานที่ต้องทำตรงนี้มันก็หนักอยู่แล้ว ใจเขาใจเราต้องเข้าใจเหมือนกัน เพราะว่าเราเลือกที่จะมาตรงนี้เอง โปรดต้องเข้าใจ จะมาขอความเห็นใจไม่ได้ว่าทำไมที่ของฉันทำหนักจังเลยอะไรเงี้ย น้อยใจไม่ได้นะ ต้องเข้าใจด้วยว่าเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ เออทำใจมองโลกในแง่บวกว่าเรามาทำงานต่างบ้านต่างเมืองเนาะ เพราะฉะนั้นคนไทยจงเข้าใจมาด้วยเรื่องที่สามกันบ้างนะ เหมือนโรงงานของเราเนี่ยจะมีเรื่องหอพักสแปร์ไว้ให้ ก็คือคิดค่าบริการต่างๆเนี่ย แล้วก็ค่าน้ำค่าไฟเนี่ยรวมแล้ว สามร้อย ต่อเดือน ซึ่งถูกมาก ถ้าเทียบกับรายได้รายเดือนนะ ถูกมากสามร้อย แต่ว่าบางโรงงานก็คือไม่ได้ว่าจะมีสวัสดิการนี้ทุกๆโรงงานเนาะ แล้วก็จะมีแบบว่า อาหารฟรีด้วยหนึ่งมื้อตอนเที่ยง ซึ่งอันนี้โรงงานโรงงานเนี่ยจะมีให้แทบจะทุกโรงงานแหละมั้งก็คือสามารถกินข้าวฟรีในโรงงานได้เลยโรงงานของเราก็มีเหมือนกัน แต่ว่าด้วยเรื่องหออ่ะก็คือที่หอเนี่ยก็คือจะแบบว่ามีแอร์ให้ด้วยนะ แล้วก็มีแบบว่าห้องแบบว่า roommate เนี่ยห้องละสี่คน แล้วก็มีห้องน้ำในตัว แล้วก็มีห้องส้วมมีห้องอะไรแบบนี้ ก็คือแบบว่ามีแม่บ้านทำความสะอาดอย่างดีเลยอ่าก็คือคิดเดือนละสามร้อยแต่โรงงานอื่นก็อาจจะคิดเดือนละ สองพันห้าร้อย หรืออะไรแบบนี้ก็แล้วแต่โรงงานกันไปนะว่าแต่ละคนคิดเท่าไหร่แต่ของเราเนี่ยไม่คิดคิดแค่ค่าน้ำค่าไฟกับค่าจ้างแม่บ้านทำความสะอาดเนี่ยตกคนละสามร้อยต่อเดือนเราว่ามันถูกมากๆ save สุดๆถึงหอจะเก่าไปนิดนึงก็ตามอ่ะเนาะต่อมาว่าด้วยกฎระเบียบนะอันนี้เราจะพูดถึงกฎระเบียบการทำงานนะครับกฎระเบียบการทำงานเนี่ยก็คือเข้างานแปดโมงเช้านะอ่าเลิกสี่โมงสี่สิบนาทีนะสี่โมงเย็นสี่สิบแต่ถ้าเกิดจะทำโอก็เริ่มตั้งแต่ห้าโมงสิบถึงสองทุ่มสิบประมาณนี้นะครับก็คือทำโอสามชั่วโมงโรงงานของเราจะเป็นระบบแบบนี้อ่าแต่ถ้าเกิดโรงงานอื่นก็คือทำโอถึงเท่าไหร่เที่ยงคืนหรือทำโอ สามสี่ ชั่วโมงก็แล้วแต่โรงงานอื่นนะแต่ถ้าเกิดอยากจะคำนวณเงินเดือนเองเนี่ยก็คือเอาตามข้อแรกยึดตามหลักนั้นได้เลยนะเพราะว่าเป็นกฎที่แบบว่าแบบกฎที่แบบว่ากฎกลางเลยอ่ะที่แบบว่าทุกโรงงานต้องยึดถือกฎนี้ในการให้เงินเดือนของแรงงานต่างชาติส่วนทุกเดือนเนี่ยก็จะมีแบบว่าเออสลิปเงินเดือนให้ไม่ว่าจะเป็นแบบอาจจะส่งทางเมลก็ได้หรืออาจจะเป็นเป็นกระดาษให้ส่งให้แต่ละคนนะเพราะฉะนั้นทุกคนเนี่ยจะได้รู้ที่มาที่ไปของเงินเดือนแล้วก็จะหักค่าภาษีแต่ละเดือนอยู่แล้วอันนี้ทุกคนจะต้องรู้นะทุกคนจะต้องมีไม่มีไม่ได้นะสามารถแจ้งกรมแรงงานได้ต่อมาเรื่องที่ห้า โอ ที หลายโรงงานเนี่ยพูดกันแบบเป็นหนาหูมากว่าโรงงานของตัวเองเนี่ยไม่มี โอ ที เลยมาถึงปุ๊บเนี่ยก็ได้แค่เงินเดือนขั้นต่ำเนี่ยก็คือ สองหมื่นแปดพันห้าร้อยเก้าสิบ เนี่ย สองแปดห้าเก้าศูนย์ เนี่ยเป็นแค่เงินเดือนขั้นต่ำแต่ถ้าเกิดเป็นปีสองพันยี่สิบสี่ปีที่แล้วเนี่ยก็จะได้เป็น สองเจ็ดเจ็ดเก้าศูนย์ ไหมไม่แน่ใจก็คือ สองหมื่นเจ็ดพัน ก็คือเกือบเกือบ สองหมื่นแปดพัน นั่นแหละก็ได้แค่เงินเดือนขั้นต่ำแล้วก็ไม่มี โอ ที เลยซึ่งน่าสงสารมากแต่ว่าโชคดีว่าโรงงานเราเนี่ยไม่เป็นอย่างนั้นนะก็คือแบบว่ามี โอ ที อยู่ตลอดซึ่งบางช่วงก็อาจจะ โอ ที น้อยบ้างเพราะว่ามันก็ตามเป้าแล้วไงก็คือทุกวันก็คือจะทำตามเป้าอ่าก็ โอ ที ก็จะมีน้อยหน่อยแต่ส่วนใหญ่ก็คือจะมีเพราะว่าโรงงานของเราเนี่ยค่อนข้างจะเลิศผลิตมอเตอร์ไซค์ที่เลิศสุดแล้วในไต้หวันนะคะอวยอวยอันนี้อวยอันนี้อวยแต่ว่าโรงงานบางโรงงานถ้าเกิดว่าโรงงานไม่มี โอ ที ก็ต้องทำใจนะคะเพราะว่าคุณมาปุ๊บคุณได้เงินเดือนแค่ประมาณแบบว่าอ่าสองหมื่นกว่าๆรวมหักค่าภาษีก็เหลือ สองหมื่น อ่ะ สองหมื่นห้าพัน บวกลบอ่ะแบบเนี้ยก็เข้าใจว่าภาระทางบ้านของแต่ละคนที่จะมาตรงนี้ก็อาจจะเออค่อนข้างหนักหน่วงนิดนึงเพราะฉะนั้นก็ต้องให้ทำใจหน่อยเพราะว่าเราไม่ได้ถูกหวยในเรื่องการทำงานทุกๆคนถูกไหมเราอาจจะโชคร้ายก็ได้ในการมาทำที่นี่เพราะฉะนั้นการที่มาทำงานไต้หวันนะอาจจะมีโออาจจะแบบนี้ไม่สามารถคาดเดาได้เลยอันนี้พูดได้เลยว่าเราไม่สามารถคาดเดาได้จริงๆต่อมาข้อที่หกนะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องกฎหมายเบื้องต้นของเอ่อแรงงานไต้หวันนะครับกฎหมายเบื้องต้นเนี่ยหลักๆเลยนะครับโรงงานไม่สามารถยึดพาสปอร์ตได้พาสปอร์ตเป็นของบุคคลจริงๆนะเพราะว่าบางโรงงานเนี่ยเขายังยึดพาสปอร์ตอยู่เลยเพราะว่าการคนงานหนีถูกไหม ยังยึดพาสปอร์ตอยู่เลยนะ คือมันเป็นมันเป็นคล้ายๆบัตรประชาชนของเราอะซึ่งบัตรประชาชนไทยใช้ไม่ได้นะกับที่นี่ เพราะฉะนั้นพาสปอร์ตเนี่ยควรจะต้องอยู่กับตัวคนงานเท่านั้น โรงงานไม่มีสิทธิ์ยึด สอง เมื่อในอดีตเนี่ยทางโรงงานเนี่ยสามารถหักฝากให้ได้ หักฝากในที่นี้คือสมมุติว่าเงินเดือนให้คุณเอ่อสองหมื่นห้าพันใช่ไหมทางโรงงานจะหักฝากเดือนละ ห้าพัน คุณครบ tax ครบ สาม ปีเมื่อไหร่ เราจะให้เงินส่วนที่เหลือที่หักฝากของคุณคืนไปให้ไปเพื่อคุณกลับบ้านคุณจะได้เงินหนึ่งก้อน สมัยนี้หักฝากไม่ได้แล้วผิดกฎหมาย แต่ว่าบางโรงงานอาจจะยังไม่รู้นะ อืมกฎหมายเบื้องต้นก็มีไม่เยอะ เพราะว่ากฎหมายส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบว่ากฎหมายแบบลางงลางานอะไรแบบนี้แหละแบบขาดงาน สาม วันติด ไม่ได้แจ้งหัวหน้าติดต่อไม่ได้เนี่ยก็เท่ากับว่าโดนยกเลิกสัญญาได้ หรือไม่ใน หนึ่ง เดือนก็คือจะขาดงานไม่เกิน หก ครั้ง ถ้าเกิดขาดงานเกิน หก ครั้งแบบไม่ได้ติดต่อกัน สาม วันเนี่ยก็คือเดือนหนึ่งห้ามเกิน หก ครั้งนี่คือ limit ถ้าเกิดเกิน หก ครั้งขาดงานโดยไม่แจ้งเนี่ยก็สามารถโดนยกเลิกสัญญาได้เหมือนกัน อันนี้คือกฎ basic พื้นฐาน แต่ว่าก็แล้วแต่เหมือนกันว่าถ้าเกิดว่าคนที่โรงงานไม่ชอบขี้หน้าเราก็อาจจะใช้วิธีอื่นในการบีบให้เราออกก็ได้ มันก็เหมือนกับประเทศไทยอ่ะถ้าเกิดว่าคุณไม่ชอบกับใครคุณไม่ชอบกับผู้จัดการผู้จัดการก็จะหาเรื่องทำบีบให้คุณออกจนได้แหละ เพราะฉะนั้นคุณมาที่เนี่ยคุณอย่าทำตัวเป็นเสี้ยนหนามกับคนที่มีอำนาจเหนือกว่าคุณกรมแรงงานก็ไม่ได้ช่วยคุณได้ทุกเรื่อง บางคนบอกเออาโทรกรมแรงงาน อยากจะบอกว่ากรมแรงงานเขาก็เลือก safe เหมือนกัน ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่แบบว่าคุณไม่ฟังอะไรเลยแล้วความผิดมันเริ่มต้นมาจากคุณคุณไม่ยอมอย่างงู้นคุณไม่ยอมอย่างนี้เยอะเกินไปกรมแรงงานเขาก็ไม่ save คุณเหมือนกันเนาะเพราะฉะนั้นอยากจะให้คุณเข้าใจว่ากรมแรงงานไม่ใช่พระเจ้า ไม่ใช่แม่พระมาโปรด เรื่องต่อมาครับเรื่องที่เจ็ดนะพยายามพูดให้รัดรวบที่สุดเพราะว่าทุกคนอยากจะได้แบบว่าความรู้แบบเป็นเนื้อเนื้อนะไม่อยากพูดน้ำเยอะแล้วอ่ะต่อมาพูดถึงเรื่องใบเตือนนะครับใบเตือน อันนี้คือเรื่องที่ร้ายแรงมากบางคนบอกโอ้ยใบเตือนกระจอกโอ้ที่นี่ไม่เหมือนกันนะคะไม่เหมือนที่ไทยนะคะใบเตือนที่นี่สามใบยกเลิกสัญญาเลยใบที่ครั้งแรกคุณทำผิดใบที่หนึ่งออกครั้งที่สองคุณทำผิดใบที่สองออกนั่นหมายความว่าคุณไม่มีครั้งที่สามแล้วเพราะถ้าเกิดคุณออกใบที่สามปุ๊บคุณต้องหยุดทำงานนาทีนั้นเลยทางเอเจนต์จะส่งหนังสือยกเลิกสัญญามาให้คุณเซ็นแล้วก็ประทับลายนิ้วมือแล้วก็พาคุณไปกรมแรงงานเลยเพราะฉะนั้นใบเตือนที่นี่คือเรื่องร้ายแรงมากล่ามของโรงงานหรือทางโรงงานเขาจะแจ้งอย่างละเอียดเลยว่ามีอะไรบ้างที่เป็นกฎและคุณห้ามละเมิดสำคัญมากคืออย่าละเมิดกฎอย่างเช่นกฎการทำงานคุณลาก่อนล่วงหน้าต้องแจ้งถ้าเกิดว่าคุณลาไม่แจ้งอ่าหัวหน้าหาคนไม่ทันจะกระทบต่อผลการผลิตจะกระทบต่อยอดงานมันจะกระทบเป็นลูกโซ่สามารถกระทบต่อคนอื่นได้โบนัสของคุณก็จะไม่ได้ด้วยอืมหรือว่าโบนัสไตรมาสต่างๆคุณจะโดนหักเงินคุณจะโดนออกใบเตือนมันมีผลเสียกับคุณทั้งนั้นเพราะฉะนั้นการที่แบบว่าคุณมาทำงานตรงนี้อย่ามาเพื่อให้คนอื่นเขาขอความเห็นใจคุณมาเพื่อเป็นส่วนหนึ่งให้งานของบริษัทสมบูรณ์แบบมากที่สุดคุณต้องคิดอย่างนี้ คุณไม่ใช่แค่แบบว่าโอเคฉันมาหาเงินฉันได้เงินครบแล้วฉันฉันจ่ายหนี้หมดแล้วฉันกลับบ้านเลย เนี่ยคนไทยชอบคิดอย่างนี้อ่ะซึ่งมันไม่ตรงกับความคิดของคนไต้หวัน ทัศนคติของคนไต้หวันคือการทำงานคือบริษัทก็คือเหมือนบ้าน บริษัทอยู่ไม่ได้ เราเองก็อยู่ไม่ได้ เพราะฉะนั้นอย่าทำอะไรที่มันละเมิดกฎจนเกินไป อย่าทำอะไรที่มันเอ่อไม่ดี อย่างเช่นเขาบอกว่าห้ามสูบบุหรี่ใน ลายการผลิต เขาห้ามสูบบุหรี่ในที่แบบว่าพื้นที่หน้างาน แล้วคุณก็สูบแล้วคุณโดนใบเตือน คุณจะมาโกรธเขาไม่ได้ เพราะกฎมันก็มีคุณเองก็รู้อยู่ คนไทยเนี่ยที่โดนหลักๆเลยนะ ที่เราเป็นคนออกใบเตือนให้บ่อยๆ นั่นก็คือเมาวันอาทิตย์เมาแล้ววันจันทร์มาทำงานไม่ได้แล้วบอกปวดหัว อ้างปวดหัว คนไต้หวันเขากินข้าวไม่ใช่กินหญ้า คนไต้หวันก็ไม่โง่ เพราะฉะนั้นคุณต้องเข้าใจบริบทการทำงานด้วยว่าที่นี่ไม่ใช่ประเทศไทย ทุกคนเข้ามาทำงานไม่ได้มาเมา มาสัพเพเหระมาเมาแล้วแบบว่ามาทำให้แบบว่างานการงานคนอื่นเขาเสีย เขาไม่สามารถ save คุณได้นะ เขาสามารถจะเขี่ยคุณออกตอนไหนก็ได้ เพราะฉะนั้นคุณไม่ได้เป็นคนเดียวที่เขาเลือกมา เขาสามารถเลือกคนอื่นมาแทนคุณได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นอยากให้คุณตระหนักไว้ว่า ถ้าเกิดคุณการทำงานแบบผลการทำงานของคุณไม่ดีพฤติกรรมคุณไม่ดีเขาก็สามารถเอาคุณออกได้ทุกเมื่อเหมือนกัน ต่อมานะคะ เรื่องที่ แปด ค่ะ เนื่องจากแบบว่าเราทำงานกันเครียดๆทุกวันนะ วันหยุดจะเป็นยังไงบ้าง ส่วนใหญ่นะครับ งานไต้หวันถ้าเกิดเป็นงานโรงงานหรือทำงานตามระบบนะ สแกนงานเข้างานเนี่ย สแกนบัตรเข้างานส่วนใหญ่จะหยุดเสาร์อาทิตย์ แต่ว่าบางโรงงานถ้าเกิดว่ายอดการผลิตเยอะเนี่ยเขาก็จะเรียกคุณไปทำงานวันเสาร์ ซึ่งคุณไม่สามารถปฏิเสธได้ก็แบบว่าอ้าวก็เราไม่อยากทำโออ่ะ นั่นหมายความว่าเราจะกลายเป็นคนที่แบบไม่ให้ความร่วมมือ เพราะฉะนั้นในหนึ่งอาทิตย์เนี่ยเขาจะจัดให้คุณหยุดอยู่แล้วนะ ขั้นต่ำเนี่ยหนึ่งวัน หนึ่งถึงสอง วัน แต่ถ้าเกิดว่าหยุด สาม วันเนี่ยเริ่มแปลกๆแล้ว นั่นหมายความว่าโรงงานของเขาเนี่ยยอดการผลิตอาจจะน้อยเกินไป หรือว่าอาจจะแบบไม่ให้ โอ ที คุณเลยอะไรประมาณนี้อะไรแบบนั้นก็แปลกๆ เราสามารถติดต่อกรมแรงงานเพื่อขอย้ายได้ หรือว่าสามารถติดต่อล่ามว่าไม่มีโอ ลองให้เออล่ามไปช่วยคุยกับทางข้างบนดูว่าสามารถหาโอให้ได้ไหม ถ้าเกิดว่ายังไม่ได้โออีกก็อาจจะลองหาหาบริษัทใกล้ๆดูก็ได้นะคะเผื่อมันจะดีขึ้น เพราะว่าก็ใช่ว่าทุกโรงงานจะมี โอ ที ให้คุณ ก็คือคุณอาจจะได้หยุดมากกว่าทำงานก็ได้ ซึ่งมันก็ไม่ใช่ผลดีหรอกถูกไหมถ้าเกิดว่าบ้านคุณหนี้หนามาก หรือว่าคุณมาที่นี่เพื่อจะแบบว่าหาเงินสักก้อนเพื่อไปตั้งตัวที่ไทย ก็อาจจะไม่ตรงกับคอนเซปต์ที่คุณวางไว้ เพราะฉะนั้นวันหยุดเนี่ยก็แล้วแต่ทางโรงงานจะกำหนด แต่ส่วนใหญ่จะหยุดเสาร์อาทิตย์ และที่สำคัญคือวันหยุดนักขัตฤกษ์เนี่ยเออถ้าเกิดว่าวันหยุดปีใหม่เนี่ยวันหยุดตรุษจีนเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะมีให้หยุดยาวด้วยเลยประมาณ สิบ วัน แต่ว่าโรงงานของบอมเนี่ยดีอย่างหนึ่งก็คือในลายผลิตเนี่ยก็คือในทุกๆลายนะก็คือจะมีวันหยุดเลยหยุดยาวเลย เจ็ด วัน อันนี้คือหยุดยาว เจ็ด วันเลย โดยที่แบบว่าเขาจะให้หยุดเผื่อแบบว่าคนงานจะกลับบ้านในช่วงนี้ก็ได้เหมือนกันเพราะว่าคนงานส่วนใหญ่ก็พอเจอวันหยุดยาวก็จะกลับบ้านนะกลับไปเยี่ยมครอบครัวทุกๆปีเพื่อลดภาวะความเครียดของคนงาน ซึ่งอันนี้ดีมากๆเราว่าดี แต่โรงงานอื่นเป็นเหมือนกันไหมไม่ทราบจริงๆ ต่อมา ภาพรวมนะครับภาพรวมในการทำงานไต้หวันนี่พยายามพูดแบบรัดรูปที่สุดแล้วไม่อยากจะพูดแบบว่าเออให้มันเป็นน้ำพูดเป็นหนึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ยคนเขาคนเขาขี้เกียจฟังอ่าอันนี้ก็พยายามพูดไม่ขี้เกียจฟังแล้วคือตอนนี้เมาอยู่ด้วยไม่ใช่หรอกกินเหล้าไงเมาอยู่แล้วก็แบบว่าเออลิ้นพันๆแล้วนะก็พยายามพูดแบบรัดรูปให้มากที่สุดภาพรวมเป็นยังไงหนึ่งงานไต้หวันน่ะสร้างเงินได้เยอะไหมต่อเดือนเนี่ยอ่ะ สามหมื่นห้าพัน ขั้นต่ำเลยบางทีอาจจะได้ สี่หมื่น แต่บางโรงงานได้เยอะสุดก็ หกหมื่น นะแล้วก็มีโบนัสทุกเดือนโบนัสก็จะได้ประมาณเดือนนึงของทำงานหรือไม่ก็ได้เยอะสุดก็ประมาณสองเดือนอะสองเดือนเงินเดือนสองเดือนอะเป็นโบนัสไปต่อปีอะไรประมาณนี้ซึ่งแต่ละโรงงานก็ได้โบนัสไม่เท่ากันนะคะเดือนนึงอะขั้นต่ำ สามหมื่นห้าพัน ลองเอาไป manage ดูแล้วกันลองเอาไปคิดคำนวณดูว่า สามหมื่นห้าพัน มาทำงานไต้หวันคุ้มไหมแนะนำไหมทั้งแนะนำและก็ไม่แนะนำเพราะก่อนที่คุณจะมาไต้หวันคุณก็ต้องหาเอเจนซี่ในไทยคุณจ่ายเงินประมาณแสนหนึ่งอะเพื่อกว่าที่คุณจะได้มาเหยียบแผ่นดินไต้หวันแล้วคุณมาทำงานที่นี่เริ่มนับหนึ่งใหม่บางคนอาจจะต้องไปกู้หนี้ยืมสินมาเพื่อจ่ายแสนหนึ่งกับเอเจนซี่ไทยเพื่อมาตรงนี้ซึ่งเขาก็จะผ่อนจ่ายเป็นรายเดือนก็เท่าไหร่ก็ว่ากันไปแต่ถ้าเกิดว่าคุณมีเงินอยู่แล้วโอเคคุณกะว่ามาทำงานตรงนี้เพื่อเก็บเงินสักก้อนไปลงทุนที่ไทยอันนี้ก็แนะนำเพราะว่างานไต้หวันก็เป็นงานที่โอเคก็ไม่ได้หนักจนตัวตายขนาดนั้นไม่ได้มีการใช้ไปตากแดดตากลมทั้งวันนอกจากจะเป็นงานฟาร์มหรืองานแบบว่างานทำสวนอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่างานโรงงานจะไม่เป็นอย่างนั้นงานโรงงานก็คือทำตามระบบเลยถึงเวลาปุ๊บกลับบ้านได้เลยประมาณนี้นะครับก็มีทั้งแนะนำและก็ไม่แนะนำมันมีทั้งมันมีทั้งดีและมีทั้งเสีย แต่เสียเสียเนี่ยก็คือส่วนใหญ่จะเป็นคนไทยเนี่ยทำเสียกันเองอย่างเช่นคนไทยขาดลามาสายบ่อยเพราะดื่มเหล้าเนี่ยทางโรงงานเขาก็จะบอกแล้วอ้าคนงานประเภทนี้คนงานไทยนะขี้เมาอะไรประมาณนี้คราวนี้ก็จบไปแล้วนะครับเก้าเรื่องที่ต้องรู้ของคนที่อยากมาทำงานไต้หวันอาจจะพูดได้ไม่ละเอียดครบถ้วนเพราะตอนนี้เออเจ้าของช่องตอนนี้วันนี้เมานะคะก็คือเพิ่งกินเหล้ามาประมาณเออ สี่ห้าเป๊กนะคะหัวก็เลยมึนๆคราวนี้ถ้าเกิดว่ามีใครอยากทราบเนื้อหาเรื่องอะไร ลึกๆพิมพ์เมนต์มาได้ที่ข้างล่างคลิปได้เลยจะพยายามอ่านและก็พยายามทำคลิปตอบให้ทุกคนเลยอย่างเช่นเรื่องเงินเดือนอยากทราบละเอียดกว่านี้ได้ค่ะกฎหมายอยากทราบละเอียดเยอะกว่านี้ได้ค่ะโรงงานมีประเภทไหนบ้างได้ค่ะงานฟาร์มเป็นยังไงเผื่อบางคนสนใจทำงานงานฟาร์มหรือว่างานคู่ผัวเมียถามมาได้ข้างล่างเลยค่ะเพราะอันนี้คือเราพูดจากมุมมองเราที่เป็นล่ามในโรงงานประจำเนาะเพราะฉะนั้นก็วันนี้ลาไปก่อนค่ะเนื่องจากเมาแล้วค่ะหัวจะถึงหมอนแล้วจะหลับแล้วค่ะไม่ใช่อะไรวันนี้เมาขอโทษทีค่ะเพราะฉะนั้นใครมีอะไรไม่เข้าใจหรือว่าอยากจะถามรายละเอียดถามมาได้ด้านล่างนะคะวันนี้ไปก่อนค่ะขอบคุณค่ะ